แต่เราฝันเห็นตะหลิวนะครับมีคำทำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับค้าขาย ล้มเหลวเป็นเรื่องปกติตามดวงของท่านนะครับอย่าปล่อยให้ดวงวิบัติทางการค้า ดูแลเรื่องทำเลที่ตั้งอย่าขวางทางรถอย่าขวางทางน้ำบูชา พระทางทิศใต้เป็นสำคัญนะครับเพราะนั่นคือแหล่งขุมทรัพย์นะครับ ส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันก็คือเลขเจ็ดสามเจ็ดครับแล้วก็เลขสองหนึ่งเก้าครับแล้วก็เลขสองสี่เก้าครับแล้วเลขห้าห้าครับแล้วก็เลขเจ็ดหกหกครับแล้วก็เลขสองสี่นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวัญและจานนี่ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูที่